Honda Accord นะฮะเป็นตัว 1.5 Turbo นะครับเป็นรุ่น EL นะฮะโมเดลปี 19 เป็นโฉม Generation ที่ 10 เป็นโฉมหนึ่งนะครับที่ได้ความนิยมนะครับมาในหนุ่มวัยรุ่นแล้วนะครับเพราะว่าเขามีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะมากกว่าโฉมตัว Gen 9นะซึ่ง Gen 9เนี่ยจะมีความ luxury มากกว่าความสปอร์ตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay ให้ดูนะครับว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับนี่จะเป็นแบบเสียบสายนะไม่ได้เป็นแบบไร้สายนะครับส่วนของเมนู CarPlay นะครับจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับนี่เชื่อมต่อแล้วนะครับ J Regent Home Car ครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มา 1 คันนะครับเป็นรถแนว D segment นะฮะเป็นแบรนด์ Honda นะครับก็คือ Honda Accord นะฮะเป็นตัว 1.5 Turbo นะครับเป็นรุ่น EL นะฮะโมเดลปี 19 เป็นโฉม Generation ที่ 10 นะฮะก่อนที่จะดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Regent Home Car ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูที่ Exterior ด้านหน้าของตัวรถกันนะฮะต้องบอกว่าโฉม Gen 10 เนี่ยเป็นโฉมหนึ่งนะครับที่ได้ความนิยมนะครับมาในหนุ่มวัยรุ่นแล้วนะครับเพราะว่าเขามีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะมากกว่าโฉมตัว Gen 9นะซึ่ง Gen 9เนี่ยจะมีความ luxury มากกว่าความสปอร์ตนะครับพอไป Gen 10 ปุ๊บนะครับสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ดูครับไปออกห้างป้ายแดงตอนนี้นะจะได้ไปโฉม Gen 11 ใช่ไหมซึ่ง Gen 11 อ่ะมันจะมีความเรียบหรูมากกว่าความสปอร์ตนะครับเจอใครที่แบบว่าหลงใหลในเครื่องสันดาปแล้วก็ความสปอร์ตนะครับ Accord Gen 10 ทำให้คุณได้นะครับ เพราะนี่คือเครื่องยนต์ 1,500 cc เป็น turbo นะครับเพื่อออกห้างป้ายแดงตัวนี้โฉม Gen 11 อ่ะมันจะได้เป็นเครื่อง eHEV หมดแล้วนะครับทุกรุ่นย่อยเลย จะไม่มีเครื่องยนต์สันดาปแล้วนะครับเรามาดูด้านหน้าของตัวรถกันคุณผู้ชมครับ มาเปิดกันที่กระจังหน้าคุณผู้ชมครับ กระจังหน้าของเขาอ่ะนะฮะจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับโลโก้ H Mark ขนาดใหญ่ครับมีมาให้นะครับพร้อมกับตัดด้วยสี piano black ด้านล่างครับคุณผู้ชมครับทำให้แบบดูดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะฮะขยับมาทางด้านข้างดีไซน์นี้เป็นดีไซน์ที่หล่อเหลาเอาการมากในส่วนของไฟนะครับไฟของเขาเนี่ยเป็น full นะครับ LED เลยมี daytime running light ครับพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับขยับมาทางด้านล่างนะฮะในส่วนของ fog lamp เป็น full LED ทั้ง 2 ด้านนะครับเป็นแสงสีขาวเนาะ ซึ่งนะครับทำให้เนี่ยเวลาขับขี่ตอนกลางคืนนะครับสว่างมากนะครับแล้วไฟของเขาเป็นไฟเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยนะครับออปชันที่ Accord Gen 10 คันนี้มีมาให้นะครับค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มนะเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันคุณผู้ชมครับว่าบอดี้โครงสร้างจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ฝากระโปรงของเขานะครับเป็นโช้คซับแรงเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับห้องเครื่องมาดูนิดนึงคุณผู้ชมครับห้องเครื่องนะครับเดิมสนิททุกจุดนะครับเรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับเนี่ยมันเครื่องไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมครับ มันเครื่องไม่มีขาดนะแล้วก็นะครับคันนี้ต้องบอกเลยคันนี้ผมเพิ่งดับเครื่องได้สักครู่นี้เองเนาะ ไม่มีนะครับในส่วนของควันขึ้นมานะครับผมไม่ชอบถอดนี่นะใส่ยาก <laughs> นะครับอ่ะมาดูส่วนถัดไปกันบริเวณของเบ้าโช้คคุณผู้ชมครับ น็อตต่างๆเดิมนะฮะไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงด้านในบริเวณซอกประตูคุณผู้ชมครับ น็อตซอกประตูเดิมนะครับอันนี้โครงสร้างต่างๆเดิมฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงนี่ marking ครับกลมสวยเดิมนะครับบริเวณคานด้านข้างไม่มีการโดนมานะครับขยับมาทางบริเวณคานหน้าคุณผู้ชมครับ จะมีพลาสติกหุ้มอยู่คุณผู้ชมจะเห็นไหมเป็นพลาสติกหุ้มนะฮะแต่ให้ตากล้อง pan ไปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับบริเวณน็อตคานหน้านะครับเดิมไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับน็อตคานหน้าเดิมยังมีให้อยู่นะครับขยับมาส่วนถัดไปบริเวณแก้มด้านซ้ายมือคุณผู้ชมครับ marking ต่างๆ กลมเดิมสวยนะครับรวมถึงน็อตเบ้าโช้คเดิมไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนถัดไปฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเดิมโช้คซับแรงใช้งานได้ปกตินะครับฉนวนกันความร้อนไม่มีคราบเขม่าหรือคราบสกปรกใดๆทั้งสิ้นนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบครันนะฮะรวมไปถึง ซีลครับคุณผู้ชมครับจะต้องไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปจิกไปต้องมีรอยเล็บนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บแบบนี้นะครับรวมๆแล้วนะฮะ ภายในห้องเครื่องเนี่ยสวยนะครับ body สวยมาก นะครับและนี่ผมมีอุปกรณ์มาให้เล่นอันหนึ่งคุณผู้ชมครับ จะเป็นนะฮะที่ test สีของตัวรถนะครับคุณผู้ชม เป็นที่ test สีของตัวรถนะเป็นแบบ manual นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือสีหนาสีหนาคืออะไรสีหนาคือผ่านการทำมานะครับถ้าสีเหลืองนี่คือสีบางนะครับแต่ก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นถ้าเกิดเป็นสีเขียวนี่คือบางเดิมสนิทไม่ผ่านการทำสีได้เลยทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเรามา test สีกันคุณผู้ชมครับมาเริ่มที่บริเวณนี้เลยนะครับกระโปรงหน้าเคยทำไหมนะครับมาดูกัน ต้องค่อยๆดึงนะครับ ผมขออนุญาตนะใช้มือขวาดีกว่า ต้องค่อยๆดึงนะ สีเหลืองนะคุณผู้ชมเห็นไหม เป็นสีเหลืองนะนี่คือสีเดิมนะครับขยับมาทางด้านข้างของตัวรถคุณผู้ชมครับมาดูล้อแม็กกันนะฮะอันนี้ได้แม็กเดิมโรงงานมานะครับเป็นแม็กสีดำปลัดเงานะฮะขอบ16นิ้วในส่วนของด้านยางเนี่ยเบิกให้ใหม่เรียบร้อยเลยครับมาให้ดูซอกด้านในนิดนึงครับนะครับซอกด้านใน เดิมนะครับช่วงล่างต่างๆเดิมไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่วงล่างคันนี้บอกเลย firm มากในนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขยับมาทางด้านข้างของตัวรถครับกระจกนะฮะเป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟ LED มาให้นะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยมีกล้อง LaneWatch ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ มือเปิดนะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับเป็นระบบ smart keyless คุณผู้ชมครับเพียงแค่นะครับเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวนะครับก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับหรือถ้ากดล็อกรถก็แค่สัมผัสตรงนี้ครับ เป็นการล็อกรถแล้วนะครับ กันสาดตรงรุ่น Accord ครับมีมาให้นะครับ test สีนิดนึงตรงฝาประตูเป็นไงบ้างนะครับคุณผู้ชม ผมต้องดึงยังไงให้แบบคุณผู้ชมเห็นนะอย่างนี้ใช่ไหม โอเค อ๋อเป็นมันต้องจิ้มมันจิ้มได้เฉพาะเหล็กใช่ไหมกลับด้าน <laughs> โอเคเดี๋ยวมา test สีกันคุณผู้ชมครับ โอ้โหพี่เห็นไหม โอเค โอเค สีเดิมนะครับสวยๆเลยนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันคุณผู้ชมครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องให้ดูโครงสร้างใช่ไหมเหมือนคุณผู้ชมได้เข้ามาดูรถที่โชว์รูมนะครับจะได้เห็นเลยว่าของเราในโครงสร้างเดิมนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างกัน คุณผู้ชมครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับกลมเดิมสวยนะครับไม่มีการตัดแต่งเม็ดอาร์คใดๆทั้งสิ้นสีเป็นสีแท้เดิมโรงงานนะครับรวมไปถึงด้านข้างนะคุณผู้ชมครับสติ๊กเกอร์เนี่ยไม่มีคราบของสีนะครับไม่เคยผ่านการทำสีมาไม่มีละอองสีใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงาน Honda นะฮะ ส่วนของน็อตประตูด้านในคุณผู้ชมครับ น็อตประตูเดิมนะครับคันนี้ไม่เคยมีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของประตูด้านหน้านะฮะรวมไปถึงด้านข้างครับบริเวณแผงประตูด้านข้างนะฮะวัสดุของเขาอ่ะจะเป็น soft touch หมดเลยคุณผู้ชมครับจะมีความนุ่มนะครับนุ่มเป็นบุหนังหมดเลยนะครับ แล้วก็ออปชั่นต่างจัดเต็มนะครับกระจกออโต้4บานมีมาให้นะครับพับปรับไฟฟ้าจอยสติ๊กต่างๆนะครับมีให้ครบครันพร้อมกับระบบ central lock ครับมีมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านหลังกันคุณผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ test สีให้ดูด้วยนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นระบบไฟเบรกแบบ full นะครับ LED เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟเลี้ยวต่างๆไฟถอยเป็น LED เช่นเดียวกัน park sensor ครับพร้อมกับกล้องส่องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูแล้วกันนะฮะ ฝาท้ายของเขานะครับความลึกเนี่ยสามารถใส่พวกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะครับถุงกอล์ฟนะครับอุปกรณ์กีฬาต่างๆได้สบายและที่สำคัญคุณผู้ชมครับสามารถพับเบาะแถว2ได้โดยการบังคับตรงนี้นะครับเพียงแค่ดึง เดี๋ยวเราไปดูต่อด้านในนะครับว่าดึงแล้วเป็นประมาณไหนนะครับ วิธีการพับนะไม่ยากดึงเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมครับเข้ามาในรถนะฮะ เอาเบาะลงมา แค่นี้เองครับคุณผู้ชมครับ แค่นี้เองเราก็จะสามารถนะครับเก็บข้าวของที่มีขนาดยาวคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของราวตากผ้าต่างๆนะครับหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่มีความยาวสอดเข้าไปได้เลยนะครับเป็นความอเนกประสงค์ของทาง Accord ที่เขามีการคิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามา test สีกันที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับมา test สีกันฝาท้ายเป็นยังไงนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ มือผมข้างซ้ายเป็นอย่างนี้ตลอดเลยสีเหลืองนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมสีเหลืองนะครับสีต่างๆเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของ Accord คันนี้กันครับว่าออปชันที่เขามีมาให้จะมีอะไรมาบ้างไปรับชมครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Accord Gen 10 แล้วนะซึ่ง Accord ครับในส่วนของเบาะของเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็มีระบบของ Welcome Seat นะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเบาะของเราจะปรับเข้ามานะครับในตำแหน่งที่เราเคยเซตไว้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่ นะครับเบาะก็จะปรับให้นะครับเมื่อเรานะฮะเมื่อเรากดดับเครื่องนะครับคุณผู้ชมเบาะของเราก็จะปรับให้เราลงสะดวกมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกดให้ดูนะครับ นี่เบาะก็จะปรับลงไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันดีกว่าครับว่า Accord คันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของเบาะที่ผมแจ้งข้างต้นไปเป็นเบาะนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อย Memory Seat คุณผู้ชมครับจัดมาให้ในฝั่งคนขับนะ2ตำแหน่งนะครับสามารถเซตตั้งค่าได้นะครับในส่วนของ พวงมาลัยเนี่ยอันนี้ผมเสียดายนะเป็นแบบปรับแบบ manual อยู่ครับไม่ได้ปรับไฟฟ้านะปรับได้ทั้งหมดนะครับ4ทิศทางนะครับ แล้วคันนี้เลขไมล์คุณผู้ชมครับเพียงแค่นะฮะ160,000 กิโล ไมล์แท้ไมล์ศูนย์ไมล์เดิมนะครับโครงสร้างต่างๆเดิมสนิททุกจุดเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันคุณผู้ชมครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องของ Accord คันนี้นะครับเครื่องต่างๆเดิมนะครับเดินนิ่งๆนะครับ turbo ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ มาดูออปชันที่เขามีมาให้คุณผู้ชมครับในส่วนของจอนะครับเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay ได้เดี๋ยวผมเชื่อมให้ดูนะครับแล้วก็มีกล้องส่องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับกล้องส่องถอยใช้งานได้ปกติทุกอย่างรวมไปถึงกล้อง Lane Watch ครับมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay ให้ดูนะครับว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับนี่จะเป็นแบบเสียบสายนะไม่ได้เป็นแบบไร้สายนะครับ ผมขออนุญาตนะ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปที่ในส่วนของเมนูนะครับแล้วกดตกลงก่อนในส่วนของเมนู CarPlay นะครับจะขึ้นมาให้ตรงนี้ นะครับนี่เชื่อมต่อแล้วนะครับ สามารถนะครับเปิดพวก map ต่างๆนะครับหรือดูไลน์ของเราเนาะหรือเข้า Spotify เพื่อฟังเพลงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต test เครื่องเสียงให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันคุณผู้ชมครับ เอาเป็นเพลงอะไรดี เอาเป็นเพลงอะไรดีคุณผู้ชม <laughs> เพลงยุค2000แล้วกัน เพลงนี้แล้วกันผมก็จะ test เครื่องเสียงให้ฟังนะครับ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ดังฟังชัดทุกอย่างนะครับแล้วก็สามารถรับสายหรือว่าโทรออกได้นะครับผ่านจอหรือผ่านตรงพวงมาลัยของเขานะครับเพราะพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นระบบ multifunction เรียบร้อยนะครับที่รองรับระบบของ Cruise Control นะครับรองรับให้เรียบร้อยนะครับแต่ไม่ได้เป็น Adaptive นะผมแจ้งไว้ก่อนเป็น Cruise Control เฉยๆนะครับพร้อมมีกับ Paddle Shift มาให้นะครับบริเวณตรงก้านตรงพวงมาลัยเนี่ยเป็น Paddle Shift นะให้นะครับเล่นโหมด manual ได้โดยการที่เราโยกเกียร์นะครับมาที่เกียร์ D นะครับปรับเล่น Paddle Shift ได้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้แล้วกันผมขออนุญาต test แตรนิดนึงคุณผู้ชมครับวัสดุพวงมาลัยนะฮะเป็นวัสดุพวงมาลัยหนังเดี๋ยวผมขออนุญาต test แตรสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาได้มาหันมามองเราใช่ไหม ต่อแจต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างเสียงดังฟังชัดนะครับในส่วนของสัตว์ไม้คุณผู้ชมครับ ในส่วนของแอร์นะครับไม่มีฟันหลอใดๆทั้งสิ้นนะแอร์แรงลม test แรงลมนิดนึงคุณผู้ชมครับ แรงลมนะครับ ดังฟังชัดนะครับ เป็น Air Auto Dual Zone เรียบร้อยนะครับ ไฟฉุกเฉินต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ส่วนถัดไปคือบริเวณด้านล่างนะครับผู้ชมครับนะฮะเป็นที่เก็บพวกวางมือถือวางเศษเหรียญนะครับ แล้วก็มีปุ่มไม่มีของในด้านเสียบสาย USB นะครับเพื่อชาร์จแบตหรือเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT เรียบร้อยนะครับผมโหมดขับขี่มีให้ด้วย2โหมดคุณผู้ชมครับ มีเป็นโหมด Econ นะครับหรือว่า Eco แล้วก็โหมด Sport ในการแบบว่าอยากเร่งแซงขับสนุกสนานมากยิ่งขึ้นก็กดสปอร์ตนะครับอยากประหยัดกด Eco หรือว่า Econ นั่นเองนะครับเคยลงมาทางด้านล่างครับเบรกมือไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับเมื่อเราจะปลดก็แค่กดลงไป นะครับ
กรุณาเหยียบแป้นเบรกมือเพื่อปลดล็อกเบรกมือ
Siri มันช่องจุ้งจริงๆเลยนะครับส่วนต่อไปคือของโฮเบครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับที่พักแขนของเรานะครับวัสดุของเขานะครับเป็น soft touch หมดเลยคุณผู้ชมครับ เป็น soft touch เนาะความลึก ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีถาดนะครับในการแบ่ง สัดส่วนมาให้เพื่อความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูส่วนต่อไปกันคุณผู้ชมครับคอนโซล วัสดุคอนโซลคุณผู้ชมครับเป็น soft touch หมดเลยนะครับให้ความพรีเมียมนะฮะแล้วก็ที่เก็บสัมภาระต่างๆนะครับความลึกประมาณ1ฝ่ามือนะครับ และคันนี้ Accord คันนี้ครับต้องแจ้งนิดนึงนะเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาสำเนาให้ดูแล้วกันคุณผู้ชมครับ เป็นสำเนาเนาะโอเคสำเนาต่างๆนะครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้เล่มนะเรามีเล่มเขียวให้คุณผู้ชมนะครับทุกคันในโชว์รูมของทางรีเจนนะครับเล่มเขียวมีทุกคันนะครับผม ส่วนถัดไปคุณผู้ชมครับที่บังแดดนะฮะความเป็น Accord ครับ ที่บังแดดนะเสียดายอย่างเดียวนะครับไม่มีนะครับในส่วนของไฟมาให้แต่มีกระจกมาให้นะครับ มีกระจกมาให้ นะครับกระจกตรงกลางกระจกตัดแสงเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้านะครับมีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับที่เก็บแว่นตา มีมาให้นะครับแล้วก็ส่วนผมด้านบนนะคุณผู้ชมครับ บริเวณเพดานนะครับไม่มียันใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สวยเดิมนะครับไม่มีแบบความสกปรกเลยนะครับอันนี้เราทำการเก็บงานมาให้ในระดับหนึ่งนะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับนี่ใสๆกลิ้งๆแบบนี้พร้อมใช้งานสุดๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองนั่งแถว2ให้ดูคุณผู้ชมครับว่าคนสูงแบบผม175เนี่ย นั่งจะเป็นยังไงอึดอัดไหมไปดูกันครับคุณผู้ชมครับเราลองมานั่งแถว2กันดูนะครับว่าจะเป็นประมาณไหน feeling นะครับอุ้ยผมเซอร์ไพรส์มากเลย เบาะนิ่มมากคุณผู้ชมครับเป็นวัสดุนะครับเป็นหนังไม่ใช่เดียวกันมีความนุ่มนะครับ พร้อมกับมี ISOFIX มาให้นะครับกรณีติดตั้งคาร์ซีททำได้นะครับแอร์ด้านหลัง Accord ครับขึ้นชื่ออยู่แล้วมีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับปรับแรงลมได้คุณผู้ชมครับ ปรับแรงลมได้ปกติทุกอย่างนะฮะแต่ไม่มีที่ชาร์จแบตมาให้นะด้านหลังนะครับที่พักแขน มีมาให้คุณผู้ชมครับ ความนุ่ม ในระดับหนึ่งคุณผู้ชมครับ เพราะมี cup holder มาให้ 2ตำแหน่ง นะครับวางพวกแก้วกาแฟต่างๆได้นะฮะแล้วก็คุณผู้ชมครับ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะครับ2ตำแหน่งเลยนะครับใส่เอกสารต่างๆผมขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงคุณผู้ชมครับให้ดูนะครับกระเป๋าจิงโจ้นะถ้าเกิดรถคันนี้นะครับเป็นรถของคุณพ่อบ้านแม่บ้านต่างๆนะครับจะต้องตึงตรงนี้เพราะไม่ใช่สิมันจะต้องหย่อนเพราะว่าอะไรใส่พวกขวดน้ำต่างๆนะครับซึ่งคันนี้นะครับบอกเลยนะรถเจ้าของใช้มือเดียวคนเดียวนะครับประมาณเต็มที่ก็2คนนะครับไม่เคยบรรทุกของหนักไม่เคยเบาะแถว2ในแทบไม่เคยนั่งเลยนะครับเราก็ไม่เคยใช้งานพวกกระเป๋าจิงโจ้เลยคันนี้คือใช้งานดีมากเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับผมเดี๋ยวผมลองจินตนาการดูคุณผู้ชมครับเมื่อเราเนี่ยฮะต้องนั่งตรงกลางคุณผู้ชมครับจะเป็นประมาณไหนนะครับผมมีส่วนสูงที่175นะครับ legroom เหลือๆเนี่ย headroom ประมาณ1กำปั้นถ้าเกิดเราติดประมาณครึ่งกำปั้นแล้วกันถ้าเกิดเรานั่งตรงกลางนะครับแต่คุณผู้ชมครับ leg ตรงขาของเราเนี่ยเราต้องแชร์กับเพื่อนๆนะครับแบบนี้ เดินทางไกลสรีระจะเป็นประมาณนี้ครับ ถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่ได้อึดอัดขนาดนั้นนะครับเพราะ Accord เนี่ยเขามีความกว้างอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรานั่งข้างๆคุณผู้ชมครับ สบายเลยนะครับสบายเลยยิ่งเอาพนักแขนลงมาอย่างเงี้ยยิ่งสบายคุณผู้ชมครับนี่ ถ้าทางเดินทางไกลจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตนิดนึงนะ ให้ดูความกว้างคุณผู้ชมครับ สามารถนั่งไขว่ห้างแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมครับคือกว้างมากสำหรับ Accord Gen นี้นะใครที่กำลังตามหารถแนวท่านผู้บริหารครับรถ segment ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้นะประหยัดกว่าป้ายแดงไปมากกว่า 50% ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่น rate ผ่อนราคาของ Accord G10 คันนี้กันที่ Regent Home Car จัดอะไรมาให้บ้างไปรับชมกันครับและออปชันทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณจะได้ไปในราคาของ Accord คันนี้นะผมตั้งตรงนี้เลยนะครับ 799,000 บาทแต่คุณผู้ชมครับมาจากคลิปของผมผ่านทาง YouTube นะฮะ @YT Legend ครับรับส่วนลดไปเลย 10,000 บาทอยู่ที่ 789,000 บาทครับ ราคานี้แน่นอนนะครับถ้าเกิดมาหน้าร้านไม่ได้ราคานี้นะจะเป็นราคา 799 แต่คุณผู้ดูมาจากคลิปของผมนะครับผ่านทาง YT Legend หรือทาง YouTube นะครับรับไปเลยราคา 789 ครับแล้วก็ส่วนลดของเรานะครับมีให้เหมือนกันอยากได้อะไรบอกครับดอกเบี้ยเริ่มต้นของทาง Regent Home Car ครับอยู่ที่ 0.99% นะครับในส่วนของเรทผ่อนคันนี้นะครับกรณีฟรีดาวน์คุณผู้ชมครับจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 13,000 13,000 ได้อยู่ 14,000 ทำได้นะครับสูงสุดนะ7ปีคุณผู้ชมครับสูงสุด7ปีทำให้ได้นะฮะหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับเช่นนะครับเช่นชุดแต่งรอบคันครับทำให้ได้ล้อแม็กสักชุดหนึ่งทำให้ได้นะฮะหรือเป็นโปรโมชั่นในการขับฟรีคุณผู้ชมครับขับฟรี1หรือ2เดือนแรกเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมเข้าใจทุกท่านเมื่อได้รถไปอยากไปเที่ยวครับเอาเงินตรงนั้นไปเที่ยวไปกินไปช็อปครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ